สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพรรคไทยสร้างไทยยื่นฟ้องรัฐบาลผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบนาฬิกาพรรคไทยสร้างไทยสมาคมทนายความและประชาชนผู้เสียหายพร้อมบัญชีรายชื่อประชาชนจำนวน หกแสน รายชื่อจะแถลงข่าวยื่นฟ้องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งนี้พรรคไทยสร้างไทยระบุว่าเนื่องจากมีพฤติการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบบริหารจัดการโควิด สิบเก้า ผิดพลาดจนทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตของประชาชนและมีพฤติการจัดหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพต่ำในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อันเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายท่ามกลางกระแสข่าวการออกพระราชกำหนดจำกัดความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ในการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งหนึ่งในนั้นจะยกเว้นความผิดให้กับบุคคลหรือคณะบุคคลที่จัดหาหรือบริหารวัคซีนซึ่งอาจเข้าข่ายครอบคลุมการยกเว้นความผิดให้กับฝ่ายบริหารที่จัดหาวัคซีนผิดพลาดอย่างคณะรัฐมนตรีด้วยพรรคไทยสร้างไทยขอยืนยันเร่งเดินหน้าฟ้องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันจับตาการยื่นฟ้องครั้งประวัติศาสตร์ที่มีรายชื่อของประชาชนร่วมลงชื่อฟ้องรัฐบาลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยและจับตาการลัดคิวออกกฎหมายพิเศษโดยไม่ผ่านการเห็นชอบของสภาเพื่อยกเว้นความผิดในการจัดหาวัคซีนให้กับตัวเองพรรคไทยสร้างไทยขอยืนยันว่าจะปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ